สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ในปัจจุบันต้องยอมรับว่า AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเรามากขึ้น มีเครื่องมือต่างๆที่ทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น แต่ในทางกลับกันมิจฉาชีพก็เอามาใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำผิดด้วยเช่นกัน เราต้องรู้เท่าทันการใช้ AI ปลอมเสียง แปลงใบหน้า สร้างคอนเทนต์ เพื่อหลอกลวงเงินทอง มิจฉาชีพ AI Voice Cloning การใช้ AI ปลอมเสียงของบุคคลให้มีความคล้ายคลึงกับบุคคลเพื่อให้เหยื่อคิดว่าได้คุยกับคนคนนั้นคนที่เรารู้จักจริงๆ ก่อนที่จะหลอกให้โอนเงินให้หรือทำอะไรอย่างอื่นให้ 2. ให้มีความคล้ายคลึงกับบุคคลต่างๆ เพื่อหลอกให้เหยื่อเชื่อว่าคนคนนั้นได้ทำแบบนั้นจริงๆ หรือปลอมเป็นคนใกล้ชิด เพื่อหลอกให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อ การใช้ในการหลอกทำธุรกิจ สร้างบทความหรือสคริปต์วิดีโอต่างๆ เพื่อให้ดูเป็นมืออาชีพในด้านต่างๆ เพื่อหลอกเหยื่อมาร่วมลงทุน หรือใช้ร่วมกับข้อที่ 2 ที่กล่าวมาแล้ว วิธีป้องกันมิจฉาชีพใช้ AI 1. สังเกตจังหวะและเว้นวรรคคำพูด น้ำเสียงเว้นวรรณยุกต์ว่ามีจังหวะเว้นวรรคตอนแปลกๆหรือไม่ มีน้ำเสียงราบเรียบเกินไปหรือไม่ มีจังหวะภายในใจไหม มีจังหวะในการหายใจหรือไม่ หรือการออกเสียงวรรณยุกต์สูงต่ำผิดเพี้ยนหรือไม่ หากเป็นคลิปวิดีโอจะต้องสงสัยให้สังเกตการขยับปากของคนในคลิป ว่าเป็นธรรมชาติหรือไม่ มีสัดส่วนผิดเพี้ยนหรือสีผิวต่างๆหรือไม่ หรือมีการกระพริบตาถี่หรือน้อยเกินไปหรือไม่ หากเป็นวิดีโอคอลแล้วคนที่โทรมาพูดแปลกไปจากเดิม ให้ลองถามคำถามส่วนตัวที่มีแต่ในคนครอบครัวเท่านั้นที่รู้ หากปลายทางตอบไม่ได้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพ เสียงเหมือนแต่ไม่ใช่ให้ระวัง คนร้ายจะใช้ AI ในการปลอมเสียงเป็นคนรู้จัก หลอกให้โอนเงิน ระวังมิจฉาชีพปลอมเสียงด้วย AI เลียนเสียงเป็นคนรู้จัก หลอกให้โอนเงิน เตือนภัยผู้ใช้โทรศัพท์ระวังมิจฉาชีพใช้เสียงปลอม AI หรือ AI Scam Call เลียนเสียงเป็นคนที่รู้จักหรือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เพื่อหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงิน โดยจะโทรมาด้วยเบอร์แปลกๆที่ไม่คุ้นเคย อ้างว่าเป็นเบอร์เปิดใหม่ เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศที่ถูกหลอกเท่านั้น ขณะนี้เมืองไทยก็ถูกหลอกเช่นกัน มิจฉาชีพใช้ AI เลียนเสียง เป็นเพื่อนเป็นญาติ มาขอยืมเงิน ก่อนตัดสินใจ ให้ความช่วยเหลือหรือโอนเงินให้ ควรตรวจสอบให้ดีก่อนว่าปลายสายเป็นคนรู้จักหรือไม่ อาจเป็นการสอบถามข้อมูลเชิงลึก เพื่อทำเช่นทำงานที่ไหน เกิดวันเดือนปีอะไร วิธีเช็ค AI Scam Call ก่อน โดยหลอกว่าปลายสายเสียงเหมือนคนรู้จัก แต่ใช้เบอร์แปลกๆโทรมา หรืออ้างว่าเป็นเบอร์ใหม่ พูดเรื่องประเด็นเงินเงินทองทองอย่างเดียว เรื่องอื่นไม่พูด สอบถามเรื่องตรวจสอบเรื่องข้อมูลเชิงลึกให้แน่ใจ ว่าลองถามเชิงลึกว่าส่วนตัวเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นบุคคลที่เรารู้จักจริงหรือไม่ โดยอ้างว่าจะโทรกลับหรือตรวจสอบแหล่งข้อมูลอื่นๆก่อน กลโกงของคนร้ายคนร้ายติดต่อเหยื่อผ่านทางโทรศัพท์ โดยใช้เครื่องมือปลอมเสียง อ้างเป็นคนรู้จักเหยื่อ คนร้ายแจ้งเหยื่อว่าตนเปลี่ยนเบอร์ใหม่ บันทึกเบอร์นี้ไว้ให้ลบเบอร์เก่าทิ้งไป วันถัดไปคนร้ายจะโทรมาหาใหม่ อ้างว่าจำเป็นต้องใช้เงินด่วน เช่นต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือต้องใช้แอปธนาคารโอนเงินไม่ได้ หรือต้องการชำระสินค้าเดี๋ยวนี้ด่วน คนร้ายจะส่งเลขที่บัญชีม้ามาให้ ถ้าเกิดความสงสัยว่าทำไมเลขที่บัญชีไม่ตรงกับชื่อ คนร้ายก็จะอ้างว่าเป็นบัญชีเงินฝากของร้านค้า เมื่อเหยื่อโอนเงินไปให้ คนร้ายจะบล็อกเบอร์เหยื่อทันทีเลย บ่ายวันเสาร์ เดือนสิงหา 2567 มีเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่รู้จักโทรเข้ามา ปกติป้าจะไม่รับสายใครเลย เพราะมีประสบการณ์มากมายจากพวกมิจฉาชีพสารพัดรูปแบบดังนี้ คอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่ามีพัสดุเป็นของป้ามาจากจังหวัดนี้นี้นี้ ตกค้างอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยสาขานี้นี้นี้ ไม่สามารถจำหน่ายให้ได้ ต้องโทรมาติดต่อเบอร์นี้นี้นี้ ติดต่อกับบุคคลชื่อนี้นี้นี้ เพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อน ป้าย้อนกลับไปเลยว่าไม่เคยสั่งซื้อของ และส่งโดยไปรษณีย์ไทยเลย จะเป็นอะไรก็ช่างมันไม่เกี่ยวกับป้าเลย มันบอกแกะดูข้างในเป็นของผิดกฎหมาย มันจะแจ้งความจับ ป้าย้อนกลับไปเลยว่าช่วยแจ้งจับที เพราะฉันแก่อายุ 80 จะซื้อของบ้าบออะไร และก็ตัดสายไปเลย เรื่องที่สอง คอลเซ็นเตอร์โทรมาหา บอกว่าเป็นตำรวจยศนายพันชื่อนี้นี้นี้ บอกว่าป้ามีชื่ออยู่ในเว็บการพนันออนไลน์ เป็นรายชื่อบัญชีม้าของธนาคารนี้นี้จังหวัดนี้นี้ ป้าตอบไปเลยว่า ฉันอายุ 80 จะใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็น และไม่มีญาติอยู่ต่างจังหวัดที่เอ่ยมาเลย และไม่เคยเปิดบัญชีธนาคารที่บอกมา ลูกๆฉันจ่ายเงินเดือนเป็นเงินสด จะเอาบัญชีมาจากไหน และป้าก็ตัดสายเลย 3. Call Center โทรมาบอกว่าโทรมาจากธนาคารนี้นี้ ชื่อป้ามีบัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าเป็นเงิน150,000ที่จังหวัดนี้ยังไม่ได้ผ่อนชำระธนาคารเลย ต้องโอนเงินผ่อนชำระมาวันนี้กำหนดก่อนจำนวน 10,000 บาทก่อน ป้าถามว่ากูอายุ 80 แล้ว เงินเดือนลูกกูเลี้ยงส่งให้กูกิน จะไปทำบัตรเครดิตได้อย่างไร และป้าก็ตัดสายไป อันที่ 4 call center โทรมาอีกว่า ชื่อป้าเซ็นสัญญาค้ำประกันเงินกู้นอกระบบ โดยต้องโอนเงินมาชำระด่วนเดี๋ยวนี้ มิเช่นนั้นจะแจ้งความจับ ป้าบอกมึงรีบแจ้งเลย กูอายุ 80 เดินยังไม่ไหวเลย แล้วต้องมีคนดูแล กูจะไปค้ำประกันใครได้ call center โทรมาอีกว่า มีรูปป้าถ่ายรูปเปลือยกาย ขายบริการทางเพศ อยู่ในมือมัน ถ้าไม่อยากให้เปิดเผยรูปนี้แพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ รีบโอนเงินมาให้ 60,000 บาทเดี๋ยวนี้ที่บัญชีเลขที่นี้นี้ธนาคารนี้นี้เดี๋ยวนี้เลย ป้าตอบมึงรีบเผยแพร่เลย รูปพวกนั้น เพราะกูอายุ 80 เดินไม่ไหว กูจะไปขายบริการทางเพศได้อย่างไร 6. Call center โทรมาจ้างรีวิวสินค้า โดยให้กดไลค์กดแชร์สินค้าวันละ10 ตัว อย่างน้อยถ้ากดมากได้เงินคอมมิชชั่นมาก หารายได้พิเศษสำหรับคนแก่ พับถุงกระดาษ ทำตุ๊กตา ทำโบอื่นๆ มันใช้หลักการเดียวกับ กันโดยตอนที่จะเบิกเงิน ค่าแรง จ่ายค่าจ้าง ป้าต้องนำเงินเข้าบัญชีมันก่อน 100 บาท จึงจะถอนเงินค่าแรงออกมาได้บางส่วน กว่าจะได้เงินสมมุติว่า 200 บาท แล้วต้องคืนเงินพระอีก 3 วันถึงจะได้เงิน 200 บาท พอได้เงินมาในครั้งแรก ป้าหยุดเลย เพราะป้าต้องการรู้จักกลโกงของคนพวกนี้ว่ามันจะไปถึงไหน ป้าทดลองทำ10 นาทีได้เงินมา 100 แต่ต้องเสียเวลาอีก 100 ฝากให้มัน มันบอกว่าถ้าป้าทำได้วันละ 10,000 ป้าก็ต้องฝากเงิน 10,000 เช่นกันจึงจะถอน 10,000 ได้ มันเชียร์ให้ป้าทำ ป้าบอกและบอกว่าแก่แล้วหูตาไม่ดีทำไม่ได้ คอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่าสุ่มเบอร์โทรศัพท์ป้าเป็นผู้โชคดี ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาท แต่ต้องมารับเองที่บริษัท ป้าก็แน่จริงอยากรู้กลโกงไปถึงบริษัทมันเลย พอไปถึงพนักงานมาต้อนรับผู้เชิญชวนให้ซื้อสินค้ามูลค่า 10,000 บาท จึงจะได้รับรางวัลที่สุ่มได้ 3,000 บาท ป้าตอบทันที ไม่มีเงินซื้อหรอก นี่มันหลอกลวงกันชัดๆ ว่าได้รับรางวัล 3,000 บาทฟรีๆ และนี่จะมาให้ซื้อบังคับซื้อสินค้า 10,000 ไม่ซื้อด้วย และต้องจ่ายเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทมาให้ฉันด้วย ไม่เช่นนั้นฉันจะแจ้งความจับฐานหลอกลวงประชาชนให้มาซื้อสินค้า มันต้องให้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าและกาต้มน้ำร้อนมาอย่างละ1เครื่องให้กับป้า AI Voice มันปลอมเสียงเป็นหลานชายป้า โทรมาตอนบ่ายวันเสาร์ด้วยเบอร์ใหม่บอกว่า ป้า ผมจำเป็น <coughs> ที่จะต้องใช้เงิน วันนี้ผมลืมเอากระเป๋าตังกับบัตรเครดิตออกมา ตอนนี้อยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์แล้ว ป้าช่วยโอนเงินด่วนให้ผม100 บาท ลบเบอร์เก่าไปเลยนะ นี่มันเป็นเบอร์ใหม่ของผม เสร็จแล้วป้าก็บอกว่า แกทำไมไม่ไปโทรหาแม่แก ครั้งแรกป้าก็ยังงงๆคิดว่ามันเป็นหลานจริงๆ ป้าบอกว่าทำไมไม่โทรหาแม่แก แม่แกมีเงิน จะมาหาฉันทำไม มันบอกป้ารบกวนป้าให้โทรไปหาแม่ให้ที แล้วบอกอ่ะแม่ของแกแกก็โทรเองสิมาเกี่ยวอะไรกับฉัน แล้วป้าก็ตัดสายไป พอรุ่งขึ้น มันก็บอกว่าป้ามีเงินเท่าไหร่ ขอผมยืมก่อน มันบอกว่าอย่าขั้นต่ำมันต้อง 5,000 ป้าบอกไม่มีหรอก แกก็ไปคุยกับแม่แกสิ แล้วป้าก็ว่าอย่างนั้น บอกว่าป้า ป้า นี่เบอร์ใหม่ของผมนะ ให้ลบไลน์ไป ไลน์อันเก่าใช้ไม่ได้ แล้วก็เบอร์ใหม่ เบอร์เก่าให้ลบทิ้ง ใช้เบอร์ใหม่เบอร์นี้ ป้าก็บอกว่า มึงอย่าโทรมาเลย กูรู้แล้วว่ามึงเป็นมิจฉาชีพ เพราะกูเช็คแล้วหลานกูไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ ใช้เบอร์เดิมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่คือประสบการณ์โดยตรงของป้าที่พวกมิจฉาชีพขยันโทรศัพท์มาหาเหยื่อ ถ้าหากว่ามันขยันทำมาหากิน จะดีกว่าไหมที่จะโทรมาหลอกเงินคนให้เขาเดือดร้อน มันเห็นแก่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าว่าเป็น ว่าได้เงิน แต่มันหารู้ไหมว่า ความสุขที่มันฟุ้งเฟ้อบนความทุกข์ของคนอื่น พวกมันกินเงินร้อนของเหยื่อที่สาปแช่งให้มันตกนรกหมกไหม้ ตอนนี้ชีวิตครอบครัวของมิจฉาชีพจะทำมาหากินก็ไม่ขึ้น จะยากจนข้นแค้น ลูกหลานมันจะถูกหลอกลวงในทางที่ไม่ดีเช่นกัน 7 ชั่วโคตร 9 ชั่วคน ตอนตายนรก รับทุกข์ทรมาน ถูกตัดลิ้นควักไส้ตาย วันละ500ครั้ง ยาวนานเป็นหมื่นปี นรกเทียบกับ100,000กว่าปีโลกมนุษย์ ลองคิดดูว่าเงินที่ได้มาโดยไม่สุจริต มันคุ้มไหมกับโทษที่ได้รับที่ยาวนานไม่มีโอกาสได้เกิดเป็นคนอีกเลย ถ้าศึกษาธรรมะดู จะรู้ว่าพวกวิญญาณผีอยากเกิดเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีโอกาสสร้างบุญกุศล สร้างความดีต่างๆ ให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ แต่พวกมิจฉาชีพมันไม่เชื่อ ต้องรอให้มันลงนรกก่อนแล้วจะรู้ว่า อยากตายก็ไม่ตาย อยากเกิดก็เกิดไม่ได้ นี่คือคำสอนที่พระพุทธองค์สอนทรงตรัสไว้